คุยกับนักธุรกิจเนี่ยก็บอกว่า ล้านแรกนี่ ยากเย็นแสนเข็ญ นะ มีคน ไปถาม ผู้รู้ ท่านหนึ่งว่า นะทำยังไงถึงจะรวย นะผู้รู้ท่านนั้นก็พาเดินลงไปในสระน้ำ นะพอไปถึงกลางสระก็เอามือกดหัว นี่มีคนถามนี่จมลงไปในน้ำ นะ ก็พยายามดิ้นรนนะจนจะขาดใจตายในที่สุดก็พยายาม ดึงมือดึงเสื้อดึงแขนอะไรของคนที่กดอยู่เนี่ยนะ จนเฮือกสุดท้ายแล้วนะทะลึ่งพรวดขึ้นมาได้ นะ ผู้รู้ก็พา ขึ้นมาบนสระแล้วก็เฉลยว่า ถ้าอยากจะรวย คุณก็ต้องดิ้น เหมือนกับคนที่กำลังจะขาดใจตายเลยนะ ให้มันหลุดขึ้นมาให้ได้ นั่นแหละถึงจะรวยนะ นี่เดินผ่านล้านแรกไปได้ นะ ต่อไป10 ล้าน20 ล้านอะไรมันจะค่อยงอกเงยขึ้นมาเอง นะยิ่งรวยก็ยิ่งมองเห็นลู่ทางของการที่จะหาเงินได้ง่ายขึ้น นะ เมื่อก่อนนี้จะไปหาบากหน้าไปหาใครก็ไม่มีใครแยแสใช่ไหม แต่พอรวยแล้วเดี๋ยวมีคนวิ่งมาหาเราเอง นะคนนี้โปรไฟล์ดี นะแม้หน่วยงานราชการ ก็อยากจะหยิบยื่นงานมาให้นะ งานวิ่งมาหาเอง นะ อันนั้นคนรวยใช่ไหม นะ พออะไรมันง่ายมากขึ้นมากขึ้นทีนี้ก็จะขาดทุนนะ เพราะฉะนั้นคนรวยบางคนก็ล้ม นะแต่ล้มครั้งที่สองครั้งที่สามนี่จะรวยได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะมันรู้วิธีการแล้วมันเป็นอย่างนั้น นะ นี่คนจนเหมือนกัน ทำไงถึงจะจนเนี่ยนี่ไม่ต้องคงไม่มีใครอยากถามใช่ไหม นะแต่ที่จะเห็นก็คือ คนจนนี่จะทนต่อความลำบากได้มากขึ้นมากขึ้นเองโดยธรรมชาติ นะ ทำไงถึงจะบรรลุธรรม ก็ต้องใช้วิธีการคล้ายๆกันนั่นแหละก็คือดิ้นจนถึงเฮือกสุดท้าย เอาเป็นเอาตาย ไปกับมันให้ได้นะ วันนี้มีโยมโทรมาถามบอกว่า มันเศร้าเหลือเกินจิตเนี่ยแต่พอดูเข้าไปจริงๆมันความเศร้ามันก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน พอดูไปจริงๆก็เห็นความสุขอยู่ภายในจิตตัวเอง นะ แต่พอเผลอหน่อยมันก็เศร้าอีกแล้วอย่างนั้นแหละนะ พอมีความรู้สึกว่าธาตุขันธ์ตัวเองนี่ไม่ไหวแล้วอายุมากแล้ว นะ มันให้เจ็บให้ปวดให้เมื่อยให้มึนอะไรไม่รู้สมองเบลอๆนะโฟกัสอะไรไม่ได้นานอย่างนี้เป็นต้น นะก็เลยบอกว่า ลองย้อนกลับมาถามจิตตัวเองว่าแล้วใครมันทุกข์หรือใครมันสุขอยู่ตอนเนี้ย นะ ใครสุขหรือใครทุกข์ลองถามตัวเองให้ได้แล้วก็ตอบคำถาม ของตัวเองเนี่ยให้ได้ มันเห็นไหมมันมีใครที่เป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ไหม นะถ้าเห็นแต่เพียงความสุขความทุกข์ที่ปรากฏอยู่โอเคแต่ถ้าเห็นว่ายังมีใครสุขใครทุกข์อยู่ก็รู้เข้าไปตรงนั้นแหละ มันถึงจะถอดถอนความยึดถือ ออกไปจากใจได้ นะ มันเวลา เคยพูดให้ฟังเนาะเวลาคนมีเงินร้อยก็คบกับคนมี100อะไร นะ มีเงินพันก็คบกับคนมีเงินพันหนึ่งอะไร ถ้ามีเงินล้านก็คบกับคนมีเงินล้านด้วยกันนะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะมันอยู่ใน ฐานะที่อยู่ในระดับเดียวกันนะมันคุยกันรู้เรื่อง นะหรือเอาคน เขาบอกว่าเอาครู เอานักธุรกิจเอาตำรวจทหาร เอา หรือข้าราชการเนี่ยหรือเอาชาวบ้านทั่วไปเนี่ยไปเล่นหุ้น นะ เล่นหุ้นใหม่ๆเนี่ยลงทุนโน่นลงทุนนี่ใหม่ๆก็ยังคุยคนละภาษาอยู่นะแต่ว่าผ่านไปสัก3 ปีมันจะคุยภาษาเดียวกันแล้วจนกระทั่ง ถ้ามานั่งคุยนี่ไม่รู้ว่าคนนี้ทำงานอะไรหรือรับราชการหรือ เป็นทหารตำรวจอะไรเนี่ยจะไม่รู้แล้วเพราะมันจะพูดภาษาเดียวกัน ในคนภาวนานี่ก็เหมือนกัน นะปฏิบัติใหม่ๆก็ยังเปะปะเปะปะ ก็ยังเอาความคุ้นชินเดิมๆของตัวเอง นะ มาพูดอยู่นะเวลาเราคุยกัน นะแต่พอผ่านไปสักระยะ1 2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีสภาวะเริ่มเดินหน้าแล้วทีนี้มันจะคุยภาษาเดียวกัน นะ คนที่เขา มีคนเคยถามนะโยมเคยถามว่าเราจะรู้ได้ไง ว่าคนนั้นคนนี้ เป็นพระโสดาบันเป็นพระอนาคามีสกทาคามีอะไรเงี้ย บอกไม่ยากเลย นะ คุณต้องเป็นอย่างนั้นซะก่อน ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นซะก่อนแล้วเนี่ยคุณจะรู้เวลาคุยกันพูดไม่กี่คำก็รู้แล้ว อ๋อคนนี้ละเอียดลึกซึ้ง สุขุมคัมภีรภาพอะไรเงี้ยนะ เหมือนนักกวีถ้าคุยกัน นะก็จะคุยกันรู้เรื่อง นะ พวกอาร์ตทั้งหลายเนี่ยถ้าคุยกันก็จะคุยภาษาเดียวกันใช่ไหมล่ะแต่ถ้าคนมาคนละทางมันคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนกัน นะนักภาวนาก็จะเป็นอย่างนั้น นั่นอย่าไปเที่ยวถามว่าเอ๊ะพระองค์นี้เป็นพระอรหันต์หรือเปล่า นะคนนี้เข้าวัดมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นไม่เห็นมีอะไรเลย นะเราจะไปรู้ได้ไงในเมื่อเราไม่ได้เป็นอย่างเขา นะมันก็เหมือนกัน นะก็เป็นอย่างเขาซะก่อนสิให้เขาเป็นอย่างเขาไม่ใช่บ้าเหมือนเขานะปฏิบัติจนกระทั่งมีสภาวะเดินหน้าไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะมันถึงจะรู้ว่า คนที่เราคุยด้วยนี่เขามีสภาพจิตภายในเป็นยังไง นะที่จริงแล้วมันแสดงออกมาทางวาจานี่แหละชัดที่สุดละ นะผู้เจ้าสอนอย่างนั้นนะอยากจะรู้ว่าคนนี้มีนิสัยไงก็ต้องคบค้าสมาคม ด้วยผ่านไปสักระยะหนึ่งมันจะเผยธาตุแท้ออกมาเองของจริงหรือของเก๊อะไรเงี้ย นะ เราก็จะรู้เอง นะเพราะอย่าไปมัวกังวลว่าคนนู้นเขาจะเป็นอะไรคนนี้จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือโยมชอบถามว่า เนี่ยพระองค์นี้ไม่รู้เป็นพระแท้หรือเปล่าถ้าทำบุญด้วยเนี่ยจะได้บุญไหมอะไรเงี้ย นะแทนที่จะมาสนใจว่าแล้วเราล่ะ นะเป็นยังไงนะอันนี้สำคัญกว่า นะ เวลา นะเราปฏิบัติภาวนาไปเนี่ยมันจะ นะ ใหม่ๆก็จะเทียบเคียงกับคนโน้นคนนี้เวลาพูดคุยกันเนี่ยว่าเขามีสภาวะโน้น ทำไมเราไม่เป็นเหมือนเขาสภาวะเขาดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะ คำพูดตรงนี้มันจะออกมานะ เหมือนนักกับพระอภิธรรมเนี่ยคนเรียนพระอภิธรรมก็จะมานั่งถกกันเรื่อง จิตมีกี่ดวง จิตดวงนี้ประกอบด้วยเจตสิกเท่าไหร่อะไรเงี้ยตามภาษานะ นักคณิตศาสตร์ก็จะถกกันเรื่องสูตรนู้นสูตรนี้กันว่าไป มันก็อันเดียวกันนะนักภาวนาก็จะมาคุยกันเรื่องของสภาวะเนี่ย นะ นี่ภาวนาแบบไหนอีกนะถ้าคุยกันแล้วคุยแต่เรื่องมหัศจรรย์พันลึก พิสดารอะไรก็ไม่รู้นั่นก็แปลว่าไปในทางอภิญญาจิตไปในทางสายสมถะนี่นะ แต่คุยกันแล้วก็มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลยไอ้นั่นก็ทุกข์ไอ้นี่ก็ทุกข์อันนี้แสดงว่ามาสายวิปัสสนาแล้ว มันเห็นแต่ความทุกข์ภายในเนี่ยนะ มองไปทางไหนก็หาความสุขไม่ค่อยจะได้นะ ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่านี่มาสายวิปัสสนา นะ เพราะฉะนั้นเวลา อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงก็ดูที่ตัวเรานะอย่าไปดูคนอื่นนะฝึกตัวเอง นะ หรือถ้าอยากจะบอกว่าอยากจะทำบุญกับพระอริยะนะ ง่ายมากเลยเพราะเราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นอริยะหรือเปล่าก็ทำตัวเองให้เป็นอริยะซะแค่นั้นแหละ นะทุกการกระทำมันก็จะเป็นบุญ มากขึ้นมากขึ้นมันจะเป็นการกระทำเพื่อการปล่อยวาง เพื่อความเป็นอิสรภาพภายในเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องไปสนใจแล้วว่าพระที่เราทำบุญด้วยอริยะหรือเปล่า คนนั้นคนนี้อริยะหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ ทำตัวเองให้เป็นอริยะขึ้นมาเนี่ย นะแค่นั้นเองแต่คิดว่าทำบุญพระอริยะแล้วได้บุญมากถ้าตัวเองเป็นอริยะซะเองเนี่ยมันจะได้บุญมากขนาดไหนอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่ดีกว่าหรืออย่างเงี้ยนะ ก็ฝึกตัวเองขึ้นมาแค่นั้นเอง นะ มันถ้าต่อให้เอา ตัวหลักการอะไรมาพูดมันก็ไม่จบหรอก นะอย่างเช่นบอกว่าเอาพระอรหันต์เป็นผู้ที่ละสังโยชน์ได้ทั้งหมดอย่างเงี้ย นะอย่างวันนั้นโยมถาม จะละ สังโยชน์หรือละกิเลสยังไงอย่างเงี้ยนะ ส่วนมากท่านจะเอาสังโยชน์นะมาเป็นตัววัดนะตัวอื่นก็ไม่ค่อยจะพูดถึงเท่าไหร่ซะด้วยนะ สักยะทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสอย่างเงี้ยนะ ละความเห็นว่าเป็น มีตัวมีตนละความเห็นผิดว่ามีตัวมีตน นะก็เรียกสักยะทิฏฐินะ ละได้ในพระโสดาบันนะวิจิกิจฉาความสงสัยในการปฏิบัติภาวนา ละได้ นะความสงสัยในมรรคผลนิพพานเนี่ยไม่เหลืออยู่ในใจอีกแล้วนะ แล้วก็ ศีลปตปรามาสคือความงมงายทั้งหลายนะ การกระทำที่มันงมงายทั้งหลายเนี่ยมันวางลงไปได้ มันละมันโยนทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปได้ นะถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าเอาละเป็นพระโสดาบันละนะ จะถามว่าแล้วเราไปดูคนอื่นจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาละอะไร ยังไงไม่มีทางมันมีแต่ว่าเราจะดูตัวเองนี่แหละมันถึงจะเห็นว่าไอ้เนี่ยเราละได้แล้วหรือยังเราเลิกสงสัยแล้วหรือยังการภาวนาเนี่ย นะอย่างนี้เป็นต้น นะหรือพระสกทาคามีบอกไม่ได้ละสังโยชน์เพิ่มนะแต่ว่าขัดเกลา ขัดเกลาอะไรขัดเกลา โลภะโทสะให้เบาบางลงไปหรือ ขัดเกลาปฏิฆะกับตัวกามราคะให้เบาบางลงไป นะปฏิฆะคือตัวโทสะนั่นเองนะ กามราคะก็คือตัวโลภะนั่นแหละนะ ทีนี้พอถึงพระอนาคามีท่านก็ละได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะโทสะไม่เหลืออยู่ในใจหรือปฏิฆะนี่ดับหมดไปแล้ว ความโกรธเคืองแค้นใจอะไรทั้งหลายนะ แล้วก็กามราคะคือติดอยู่ในกามทั้งหลายละไปได้แล้วเนี่ย นะถามว่าแล้วเราจะไปดูเขาออกไหมคนอื่นนะเราก็ต้องดูตัวเองแค่นั้นเอง นะ หรือพระอรหันต์ละอะไรเพิ่มได้อีก นะก็ละ ตัว รูปราคะอรูปราคะนะคือความที่ติดอยู่ในฌาน ในรูปฌานอรูปฌาน นะละ อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่าน นะแล้วก็ละอวิชชาคือความไม่รู้ นะ ละได้ทั้งหมดนะอันนี้ก็จบ นะไม่ต้องมานั่งฝึกอะไรกันอีกนะ ถึงแม้ท่านจะฝึกฝนถึงจะท่านจะปฏิบัติอะไรอยู่ก็เป็นเพียงเพื่อ นะเป็นสุขวิหารธรรมแค่นั้นนะเวลาเราไปอ่านประวัติก็จะเห็นว่า สารีบุตรก็ยังเจริญอานาปานสติอยู่นะ นะหรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าก็ยังทรง เจริญอานาปานสติอยู่นะแม้ท่านจะหมดกิเลสแล้วไม่มีอาสวะอะไรเหลืออยู่ในใจแล้วอย่างเงี้ยนะ แต่แปลว่าท่านปฏิบัติก็เพื่อให้เป็นสุขวิหารธรรมหรือท่านปฏิบัติก็เพื่อให้เป็น นะ เป็นรูปแบบเป็นแบบอย่างให้ลูกศิษย์ลูกหาในภายหลังได้ กระทำแค่นั้นเองนะ ว่าในสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองแค่นั้นแหละ นะแต่นี้ปัญหาก็คือ นะเวลาเราฝึกไปปฏิบัติไปเนี่ยไอ้ความ ลังเลสงสัยทั้งหลายเนี่ยมันจะขึ้นมาขวางนะตัวนิวรณ์ทั้งหลายมันขึ้นมาขวางอยู่อย่างนั้น นะชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยเนี่ย นะมันขึ้นมาขวางอยู่อย่างนั้นแหละ นะมันจะขวางทำยังไงล่ะ ก็ไม่ทำยังไง นะ ก็เป็นเพียงสะพานข้ามไปแค่นั้นเองถ้ามองในมุมของว่านิวรณ์ก็เป็นเพียงอารมณ์ของ วิปัสสนาเป็นตัวธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอย่างหนึ่งอย่างนี้นะมันก็แค่เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับปวดหัวปวดท้องปวดขาปวดเอวเวลาเรานั่งสมาธิมันก็อย่างเดียวกันนั่นแหละก็เป็นเพียงอารมณ์อย่างหนึ่ง ให้จิตเข้าไปรู้ นะถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้ มันก็ไม่ไปขัดข้องอะไรกับอารมณ์หรือสภาวะทั้งหลาย ไม่ว่าจะดีไม่ดีจะสุขจะทุกข์ยังไงมันก็ไม่ไปวุ่นวายด้วยนั่นเอง นะแต่ถ้าเราไปแบ่งว่า ถ้าสุขฉันถึงจะเอาถ้าสงบฉันถึงจะชอบ ไอ้นี้มันไม่สงบมันปวดมันเมื่อยฉันไม่เอา มันง่วงมันฟุ้งในฉันไม่เอาถ้ามัวแต่ไปแบ่งแยกนี้ก็วุ่นวายอยู่อย่างนั้นมันไม่จบ นะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรขึ้นมาก็ดูมันไปเฉยๆนี่แหละ นะไอ้ตอนนี้คำว่าดูเนี่ย มันดูแบบไหนอย่างที่เคยบอกแล้วว่านะ การรู้การดูนะรู้อยู่ในปัจจุบันขณะ รู้รูปรู้นามและรู้ตามความเป็นจริงรู้ให้เห็นความเป็นจริงของมัน ว่ามันเป็นยังไง รู้ตามความเป็นจริงคือรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอ๋อไอ้ตัวปวดเนี่ยเป็นอย่างนี้ไอ้ตัวฟุ้งหน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ย นะ แล้วรู้อย่างหนึ่งหรือของจริงนะหรือกฎธรรมชาติที่มันกำลังปรากฏอยู่กับสภาวะเหล่านั้นนะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะมันเปลี่ยนแปลงมันเกิดดับนะอะไรเงี้ยตอนนี้ถ้ามันไปเห็นอย่างนี้เข้ามันก็ นะไม่รู้จะไปยึดถือตรงไหนไว้ได้ว่าเป็นตัวกูเป็นของกูอยู่เนี่ยนะมันก็จบลงไปแค่นั้น นะ มันถ้าเราฝึกฝนนะความถามทั้งหลายความสงสัยทั้งหลาย มันจะค่อยหายไปเองแล้วมันแปลกว่าพอเราฝึกฝนตัวเองไปเนี่ยมันก็จะได้ดึงคนประเภทเดียวกันเข้ามาหา นะเพราะว่า คนฝึกกับคนไม่ฝึกเนี่ยมันคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอก นะ เว้นว่าคนที่ฝึกตัวเองมาดีแล้วอันนี้จะเข้าคนอื่นเขาได้ นะแต่จะไม่ไปคลุกคลีตีโมงด้วยแค่นั้นเองคุยกับเขารู้เรื่องแต่รู้ว่า นะคุยนานไปก็ฟุ้งซ่านหรือเปล่าไม่จำเป็นต้องไปคุยหรือไม่จำเป็นต้องคบ นะแต่พูดคุยได้อย่างนี้เป็นต้น นะก็จะถอยออกมาจะคุยก็คุยได้ไม่นานนัก นี่ถ้านักภาวนาด้วยกันแม้จะคุยก็ไม่คุยนานนักเหมือนกันเพราะรู้ก็จะรู้สึกเองว่ามันเสียเวลา นะเพราะเวลาพูดทีไรไงพ้นเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติกันอยู่แค่นั้นแหละ นะแต่ว่า ทุกครั้งที่คุยก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสติสัมปชัญญะขึ้นมา โอ้เขา คนนี้อายุมากแล้วยังทำได้ขนาดนี้ยังมีความภาคเพียรขนาดนี้เรานี่ยังเด็กอยู่ สู้เขาไม่ได้เว้ยมันจะเกิดความหมั่นเพียร ขึ้นมานะโอ้คนนี้เด็ก นะอายุไม่กี่ขวบเองทำไมเขาปฏิบัติได้ดีขนาดนี้เราเนี่ยอายุมากแล้วยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยนะมันก็จะเกิดความภาคเพียรตามมาเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะ นี่ถ้าไปมัวเพ้อเจ้อเรื่องอื่นก็พาให้เราฟุ้งซ่านเรื่อยไปนะ ยิ่งพูดมากก็ยิ่งดึงออกห่างจากกรรมฐานมากขึ้นไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง นะก็ไปดูตัวเอง นะอ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน